อะไรครับอะไร อะไรอ่ะฮะเอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรเอ่ย กินนมกิน นะ ค่อยๆกินค่อยๆกินลูก ไม่ต้องบ่นหรอก พอยัง อืมบ่นอะไร แอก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  นี่ไงแป๊บหนึ่งรอแป๊บดิ จับมือกันก่อน จับมือกันก่อน shake hand กันก่อนลูก เอ๊ะเอ๊ะ จับมือกันก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่สนใจฮะกินเนาะ กินนะกินนะ เออไม่กินเหรอ โอ้ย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  ไม่ต้องบนไม่ต้องบน <laughs> ไม่บ่นนะกินดิแม่ก็ให้กินแล้วไงบ่นอะไรอ่ะเพิ่งนึกได้เหรอ หืม <laughs>